ครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> สนางสิมาแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆนำกัน อือผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพ่อแม่พี่น้องน้ำตาล นางมาแกงหน่อไม้ พี่น้องเบิ่งคือเก่า เกลือ นางสิเอาลงพร้อมกันเลย ปลาแดกก็ได้ สนางมาแกงหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่ง สนางบ่มีมักเผ็ดสดพ่อแม่พี่น้อง ใส่ พริกแห้ง มักบวบก็บ่มี นางมาแกงหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่ง นางไปล้างผักขะแยง เชอะ เชอะเชอะ เชอะเชอะ อย่ามันติดหมอ กลับมาก็ลูก อย่ามันติดหมอพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้กะบ่มีแบบบ่มีมักบวบบ่มีเครื่องแกงพ่อแม่พี่น้อง นางแกงแต่หน่อไม้ รถมาขายเครื่องแกงกับกะบ่มา สาวนางอยู่นอกหมู่มันก็หาซื้อยากแน่เพราะว่าบางทีมันก็แบบไปชอบเขาออกไปบัดบ่เห็นเขา แบบคันชื่อมีบางบวบมีหยังมาแกงก็สิแซ่บอยู่ มีเห็ดมีหยังใส่ สาวนางแกงหน่อไม้สดๆแบบบ่ได้มีหยังใส่เลย แซ่บพ่อแม่พี่น้อง ย่างใส่ผักกระแยงสิปรุงเลย แซ่บแห้ง แซ่บ ลาเอ้ย มาจับกล้องแน่ แกงหน่อไม้กินกลางเว้นพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแห้ง
สบายดี
<laughs> จับเอานะแม่ ไปตักไปแบบ เบิ่งเอาน้ำไปใส่กันนะจ๊ะ ต้มปลา แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องผมหัก นางบ่มี มักบวบใส่ แกงหน่อไม้ ลัดลูกสาวหลามาแต่โรงเรียน
จนมาพี่น้อง
อืม ให้มาหาเจ้า
นางบีม
สนางใส่ผักขะแยง อันนี้แหละ ลูกสาวเพิ่นบ่กินอันนี้หันใส่นี่ นางก็เลยบ่ได้ใส่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินแกงหน่อไม้แซ่บๆนำสาวนางเด้อ แขกน้อยโอ้ย ตกใจเด้ ป้าข้าวก็ได้ส่งคนหักบ่เบิดดอกบุบเบิดมือ <laughs> มากินข้าวกับแขกน้อยเพิ่นมาแต่เฮียน ทูด ดึงหาทูดหากันได้ป่ะนี่ แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแฮง สาวนางบ่ได้มีมักบวบมีหยังใส่ได้นี่หักแซ่บแฮง แบบปลาแดกมันแซ่บหั้นนะ มันก็เลย <laughs> ปลาแดกแซ่บแล้วมันจึงแซ่บฮะ อืม เผ็ด เผ็ดในใจ ผักอันนี้ก็ แกงน้อยผมบ่ให้ใส่แต่นางก็มักอยู่ใส่แกงไม้ ผมบ่มักแต่นางก็เลยจะกินดิบ อืม ผักสลัดนางปลูกเอง หอนเนาะ อืมแซ่บ แซ่บแฮงพ่อแม่พี่น้อง แขกน้อยจนบ่ปากบ่เว้าเลยเพิ่น จังใช่บ่แซ่บอยู่นี่จังบ่เว้า เนาะ
กระดูกขวาคอ
คันแซ่บนี่คือสิปากอยู่อันนี้คือสิบ่แซ่บอันนี้ สนางเฮ็ดเองแกงเองก็เลยย่องเอาตัวเอง แซ่บบ่
ฮะ
ยันว่าบ่แซ่บ ก็บ่ปาก เพิ่นเจ็บคอจักเป็นหยัง เพิ่นเว้าดังบ่ได้ เอ้ย เอฟ ซี กินข้าวบ่
อืม มันได้กินแกงหน่อไม้
ป้า หากะ <laughs> จนลืมแขกน้อย ลืมเอ้ย เพิ่นมาโรงเรียนนางแล้วแกงหน่อไม้ไปหาเพิ่น อยากให้ครัว ครัวซีน อืม แซ่บนะ อืมผักกระตูนี่เต็มเต็ม อืม แต่แหละ นางสิ ขอไป กินก่อนพ่อแม่พี่น้องชะนางก็สิปิด คลิปไว้ก่อนเพราะว่า <laughs> แขกน้อยก็อยากเขินแหน่หน่อยหนึ่งจะเป็นหยังแหละ เพิ่นเจ็บคอเพิ่นเว้าบ่ได้ เพิ่นก็เลยอยากอายกล้องหน่อยหนึ่งแขกน้อย เดี๋ยวนางก็สิขอปิดกล้องไว้แล้วก็สิมา พาแขกน้อยกินข้าว อืม อิ่มเลยจ้ะ ตลก ยังก็อันกลางคาคอใช่ปะ ป้ากินปลาทูจนกลางคาคอพ่อแม่พี่น้องพอเพิ่นจังว่าเจ็บเจ็บ เฮ็ดอะไรสามบาทนี่ <laughs> เฮ็ดอะไร กินปลาทูจนกลางคาคอ ตาย <laughs> ตายแล้วเนาะ กินแกงมาม่านี่มันจะบกค้าง เจ้านางปิ้งปลาทูมื้อวานนี่ ปลาทูสามโตเหลือในตู้เย็นกินเจ้านางกับบ่ฮู้ว่ากลางคาคอเพิ่น กลางปลาคาคอ เฮ็ดอิหยังบัดนี้ เจ็บบ่
เจ็บแล้วเนาะ
<laughs> อยู่ไปจังแนวเฮ็ดได้บัด มากินข้าว แกงหน่อไม้
อืม
แซ่บแฮงพ่อแม่พี่น้องเบิด อือ แขกน้อยเพิ่นกินน้อยหนึ่งสาวนางนี่แหละกินหลายแกงหน่อไม้ แซ่บแฮง อืม แต่หึงๆสาวนางบ่ได้กินหาก็กินมื้อนี้แหละแล้วก็เลยแกงมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง แกงหน่อไม้ แต่หึงแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ ผักสลัดผักสลัดสวยๆ ป้าลมพัดแฮงขนาดเลยบ้านสาวนาง ลมแฮงขนาด เป็นหยังเดี๋ยวนี้ เนาะจะเป็นหยัง บ่ได้มีเวียกได้ลูกสาวก็หัวแต่ขวัญแม่บางทีก็แม่ก็เว้าบ่ถูก เว้าแบบเว้าผิดเว้านั่นไป บัดถูกบัดผิดลูกก็หัวขวัญแหละพ่อแม่พี่น้อง อืม อยากกินมา แซ่บแฮง แกงใช่ กระปูนา อืมกระปูนาก็ได้ มันก็งามเนาะ <laughs> อืม แซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้อง อืม แซ่บแฮง ลูกสาวก็หัวแต่ขวัญ อืม <laughs> หัวขวัญแม่แม่เว้าผิด
มีคนมา
<laughs> จักหัวหยัง สนางยังบ่ได้ นั่นเลยพ่อแม่พี่น้องสนางสนางสิไปเก็บ เบิดเรียบร้อยอืม อืม สนางกะคลิปนี้สนางก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มาแกงหน่อไม้ มากินข้าวตอนเที่ยงให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า กับแขกน้อยเพิ่นมาแต่โรงเรียนพอดีพ่อแม่พี่น้องมากินไปซี่แหละ สนางอยู่นำกันสองคนแม่ลูกก็ ชีวิตประจำวันสนางก็ไปซี่แหละพ่อแม่พี่น้องจักหาอยู่กินไปแบบซี่แหละ แต่ละมื้อแต่ละเว้น สาวนางก็เลยอยากถ่ายเป็นคลิปกินข้าวกับ สาวกองคำชื่อเพิ่นก็ได้ แต่สาวนางหัก แต่ข่าวบ่เตียงมาเอิ้นว่าแขกน้อยสาวนางก็เลยเอิ้นแขกน้อยแบบเพิ่นจะคืออินเดียนะพ่อแม่พี่น้องสาวนางก็เลยมักเอิ้นว่าแขกน้อย อยากถ่ายแขกน้อยให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี หลายๆท่านเบิ่งคือเก่า ว่าเป็นจังใดมาจังใดเพิ่นใหญ่กว่าเก่าแล้วได้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งยืนให้ เอฟ ซี เบิ่งดูนี่ <laughs> โอ้ <laughs> ปานแฮงจ่อยแฮงใหญ่ใหญ่สูงกว่าแม่แหละแต่กระโตเพิ่นมันน้อยเพิ่นกินข้าวน้อยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
เอ้าซั่นกะชาวนางกะเนาะคลิปนี้ชาวนางกะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าชีวิตครอบครัวชาวนางอยู่กับลูกว่าเป็นจังใดมาจังใดกับประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องชาวนางกะคลิปนี้ชาวนางกะสิฝากพ่อใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่านบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เขารับชมและติดตามคลิปของชาวนางกะฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ชาวนางให้ชาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ชาวนางกะ สิขอจบไปชำนี้กะท่าติดตามอีกคลิปหน้าว่าชาวนางสิไปทางใดมาทางใดชาวนางกะสิถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่าตัวใดชาวนางเว้าผิดชาวนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ชาวนางสิลาไปแล้วกราบสบายด
สบายดี
ี